มาเธอมาเธอข้าวเที่ยงเหมือนเดิมตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ มื้อนี้ได้ไส้กรอกอีสาน ได้กุนเชียง ได้แหนมหมูที่ตอนนี้ทำแล้วก็ได้ปลาร้าบองค่ะตอนนี้สั่งมาจากเพจอีสาน in America นะคะ เพจของแม่หนิงนะคะ ตอนนี้ติดตามแม่หนิงตั้งแต่แกโสด <laughs> ซึ่งวันนี้แม่หนิงลูกสองแล้วค่ะ แกอยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ เพิ่นเฮ็ดของขายเธอเนี่ย อืม หอม วางตรงนี้ ก่อนกิน คอลลาเจนนะคะ แม่หนิงขายหลายอย่างอยู่เด้อค่ะเธอผู้ใดอยากลองสั่งซื้อกินก็เข้าไปที่เพจอีสาน in America นะคะ เอาซิมปลาแดกก่อนเลย อืม อืม นี่คือรสชาติที่ใช่ ตอนนี้ไปร้านไทยอยู่ในร้านด้วยกันนี่แหละ ไปสั่งมาไปซื้อมา ไม่อร่อยเลยปลาแดกบองคู่หวาน อันนี้คือรสชาติที่ใช่ค่ะ อีสานแท้ อืมแซ่บๆเด้อแม่หนิง อร่อยแล้วนี่ชอบ เอาสับมานะ เผ็ดนิด เค็มๆ นัวๆ แมน หอมเครื่องสมุนไพร แซ่บอยู่ได้แล้วอืมแซ่บไม่หวานมาก ไส้กรอกอีสานน่ารักเลยอะรวยอีปุยปีเลยอืมไส้กรอกอีสานก็แซ่บใครอยู่อเมริกาไปสั่งแม่หนิงได้เลยค่ะ แซ่บนะ ฉันมาก รสชาติถึกปากไส้กรอกอีสานกุนเชียงแจ่วปลาแดกปลาร้าบอง อร่อย มา